ส่งการบ้านก็อ้อเดี๋ยวบอกชื่อก่อน <laughs> ชื่อนงลักษณ์ใจมนนะคะ อายุห้าสิบสามปีค่ะ ปีนี้ อ่า อยู่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ก็เป็นนักเรียนวิชชารามค่ะ การบ้านที่จะส่งก็คือเมื่อวานนี่ได้ได้ออกไปทุ่งนานะคะ ออกไปทุ่งนาทีนี้ก็ไปไปดูข้าว ไปดูข้าวเด็กผลงานของเรามันก็รู้สึกว่าจะโออยู่นะ แต่ว่าคนอื่นเขาว่าเราไม่โอ <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่าเพราะว่าอ่าเอาเอาปุ๋ยงอกงามมาจากมาจากที่บ้านลาดนะคะเอามาเอามาเอามาลองพื้นเอามาใส่มาใส่แต่จะให้จะมันจะให้มันเขียวเหมือนนาที่เขาใส่เคมีมันก็ไม่คือเนาะเพราะว่ามันไม่ไม่มีเคมีอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เขาก็ถามว่าเออต้นข้าวก็สวยอยู่นะ ต้นแข็งแรงดีอยู่นะ แต่ว่าทำไมไม่เขียวล่ะอย่างเงี้ยอ๋อมันไม่เขียวหรอกเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยอ่าปุ๋ยชีวภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกเขาทีนี้ แล้วก็แล้วก็เดินเลาะเลาะไปอ๋อไม่เป็นไรแล้ววันนี้ส่งกันบ้านเสร็จก็จะถือปุ๋ยไปหยอดอีกให้มันดูดูมันทันสมัยเหมือนเขาใส่เคมีอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ทีนี้แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็ทำใจนะคะทำใจแบบว่า ต้นข้าวมันแข็งแรงมันดีแล้ว เวลามันเวลามันมันมันออกออกผลอ่ะ มันคงจะโอเคเยอะ ก็พูดไปอ่ะพูดกับข้าว พูดพูดบอกข้าวไปเลยว่า อ่า เธอต้องโอเคเยอะๆนะ เพราะว่านาข้างๆเขาใส่เคมี เนี่ยเธอก็ก็ก็ไม่ได้เท่ากับเขาแต่เธอก็ต้องใจใหญ่ๆนะ <laughs> บอกข้าวค่ะ <laughs> แต่ว่าก็ภูมิใจนะคะ ภูมิใจมาก เพราะว่าเราเราได้เต็มที่ เราเรียนรู้มา เราไปไปศึกษามาแล้ว เราพอใจที่จะใส่ ถึงว่าปีนี้มันได้ขนาดนี้ ปีหน้ามันต้องโอกว่านี้เยอะๆ เพราะว่าเราต้องเอามาใส่เรื่อยๆใส่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะคุณรู้ค่ะ สาธุค่ะ
โอ้เราว่าโอเขาว่าไม่โอนี่ทุกข์ไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ๋อถ้าไม่ทุกข์ก็ผ่านแล้วค่ะ ดีแล้วถ้าเขาคิดตรงกับเราแล้วเราก็เป็นสุข มันก็ยังไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อคือมันก็เป็นไปได้แต่เราก็จะไม่รู้ว่าเรามีเรามีอ่ากิเลสอยู่หรือเปล่าใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเออพอเขาพูดมามันสะดุดนะมันสะดุดแล้วเราก็รีบล้างใช่ไหมคะไอ้นี่มันมันได้กำไรมากกว่าอีกนะถ้าเขาเห็นด้วยกับเรานี้ใจเราก็เป็นสุขอยู่แล้วน่ะแต่ว่าถ้าเขาไม่เห็นด้วยกับเราแล้วใจเราเป็นสุขได้นี่ต่างหากที่ถือว่าฝีมือนะคะดีแล้วแหละเข้ามาให้ทดสอบฝีมือค่ะเชิญพี่โสภาค่ะ
ค่ะโอ้ยตรงข้ามกับของพี่เลยนะคะ ของพี่อ่ะ เออชาวบ้านเขาก็เขาก็สบประมาทไว้เหมือนกันเขาก็บอก รอบข้างอ่ะมีสวนมีแต่สวนปาล์มได้ใส่เคมีหมดเลย แล้วเออพี่ทำนาอยู่แค่ห้าไร่กว่าๆเองทำอยู่เจ้าเดียว ทีนี้แถมไม่ใส่เคมีด้วย เออเขาก็เขาก็หัวเราะกันเขาก็บอกเออพยาบาลมาทำนาไม่รู้เรื่องหรอกก็เลยบอก ก็เลยบอกว่าอ่ะก็คอยดูไปเถอะเขาก็บอกเนี่ยคอยดูนะหนูก็จะเยอะมาจากสวนปาล์มนกก็จะเยอะเพราะว่าไม่มีที่อื่นเลยนกจะมากินตรงนี้ทั้งหนูทั้งนก เอ่อทั้งแมง เอ่อแมงที่มันดูดโนดูดน้ำจากข้าวอะไรประมาณเนี้ย ที่มาตรวจใจตัวเองนะตอนที่เขาพูดอ่ะ มีความรู้สึกว่าไม่หวั่นไหวเลยคือมีความรู้สึกว่าที่ทำเนี่ยเราเอ่อกำลังศึกษาเรียนรู้อยู่ตั้งใจทำตั้งใจขาดทุนไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีข้าว ไม่ได้เลยไม่ได้อะไรเลยอย่างน้อยเราก็ได้ต้นข้าวแล้วเราไถกลบไถกลบ ทำสักสามสี่รอบ เอาให้มันมันเอ่อเอาไว้มันมีประสบการณ์เลยแล้วให้นาเราเนี่ย เอ่อมีมีปุ๋ยธรรมชาติมากที่สุดจากเอ่อจากซังข้าวจากกอข้าวนี่แหละ แล้วก็มีน้องที่อยู่ใกล้ๆคนนึงเขาก็บอกว่าอืม เขาเห็นเขาเห็นพี่โสภากล้าเสี่ยงแบบนี้ที่เขาก็มีอยู่เขาลองทำดูบ้างดีกว่าแต่มันอยู่ห่างจากของพี่ไปแล้วพี่ก็เลยบอกว่า เอ่อทำแบบพี่ไหมเขาบอกโอ้ยแบบพี่ไม่ทำหรอกเพราะว่ายังไงก็ไม่ได้ผลอยู่แล้วแต่เขาจะทำแบบแนวฉบับของเขาเองที่เขาทำเพราะว่าเขาเขาจะได้มีเพื่อนกับพี่เวลามีรถมาเกี่ยวข้าวหรือมีรถมาไถนาน่ะเราจะได้มีเพื่อนเพราะว่าคือน้อยๆเราจะหาหารถไถหาคนมาช่วยเอ่อ ช่วยหว่านปุ๋ยช่วยอะไรอ่ะมันจะไม่มี ก็เลยอ่ะเขาก็ก็เลยทำ เสร็จแล้ว ตรงกันข้ามทำตรงกันข้ามหมดเลยนะของพี่ไม่ใส่ปุ๋ยเขาใส่ปุ๋ย แล้วก็ <clears throat> เอ่อพอข้าวงอกออกมาเขาก็บอกว่า เขาน่ะจะต้องฉีดยาฆ่ากก ตัวกกรู้จักไหมคะมีไหมคะ
รู้อยู่
นั่นแหละเขา
ค่ะ
เขาบอกกกมันจะเยอะกกมันจะเยอะต้องฉีดฆ่ากกพี่ก็บอกว่าถ้าฉีดยาฆ่ากกมันก็ต้องฆ่าต้นข้าวด้วยสิเขาบอกไม่ใช่มันฆ่ากก ก็เออโอเคแต่พี่บอกว่าพี่ไม่ฉีดนะของพี่ไม่เป็นไร เพราะว่าเออพี่ก็ปล่อยมันขึ้นไปเถอะกกก็คือขึ้นไปคือไม่ไม่สนใจ ก็ปรากฏว่าเขาก็ฉีดยาฆ่ากกอะไรเรียบร้อย พออยู่ๆมาเขาก็บอกว่า พี่ทำไมของพี่มันขึ้นเร็วจัง ทำไมมันเป็นรวงแล้วทำไมของผมกกมันขึ้นเยอะจังพี่ก็บอกไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่มีประสบการณ์ <laughs> แล้วเมื่อสองวัน ที่แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเออสูบน้ำเข้านานะเพราะว่าน้ำมันน้อยพี่ก็บอกเออถ้างั้นสูบไปพี่ด้วยก็ได้เขาบอกโอเคเขาก็สูบน้ำให้พี่ หลังจากสูบน้ำได้สองวันพี่ไปดูก็บอกพี่พี่ มาดูนาของพี่สิ ตอนเนี้ยข้าวมันสุกแล้วนะที่มันออกรวงอ่ะพี่บอกอะไรมันจะสุกได้ยังไง แล้วก็พี่บอกอ้าวแสดงว่าต้นข้าวมันมันตายมั้งมันคงเหลืองเขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไปดูเลยก็ไปดูอ้าวทำไมแบบที่มันอยู่รอบนอกอ่ะ รอบนอกมันสุกหมดเลยนะตอนนี้สุกประมาณเกือบ ถ้าถ้าเก็บตอนนี้มันมันก็หลายกิโลอยู่ ปัญหามันก็คือ ตรงกลางอ่ะน้ำมันไม่ถึง <laughs> แล้วมันยังเขียวอยู่ไอ้ข้างนอกมันสุกสุกแล้วสวยมากเขาก็โวยวายเขาบอกว่า ของเขาอะตอนนี้รวงก็ไม่ค่อยมีมันไม่มีอะไรให้เห็นเลยนอกจากกก <laughs> เขาก็บอกว่าแล้วตกลงพี่ไปทำอะไรพี่บอกไม่ได้ทำอะไรพี่ทำใจอย่างเดียวเลยของพี่ <laughs> พี่ทำใจอย่างเดียวเลย แล้วตอนเนี้ยก็ก็เลยกลายเป็นพี่ก็เลยว่าเอก็ก็มันมีปัญหาว่าพี่จะเอายังไงกับที่สุกแล้ว ก็หาคนไปเกี่ยวให้ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเขาก็บอกเอาอย่างนี้ ลากยาวไปหน่อยให้พอพอตรงกลางมันสุกด้วยไม่งั้นมันก็ถ้าเราไปตัดอ่ะมันจะเดี๋ยวมันจะหารถมาเกี่ยวไม่ได้อีกเพราะมันน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเผื่อของเขาได้สักหน่อยด้วยจะได้มารถไอ้มาเกี่ยวด้วยกัน <laughs> พี่ก็บอกโอเคโอเค แล้วกลายเป็นคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะก็บอกว่า เออ มันก็ทำของมันแบบได้เลือกเหมือนกันนะเขาก็บอกเฮ้ยเขาสุกแล้วนะ <laughs> แล้วมีแต่คนมาบอกว่าเขาสุกแล้วนะเขาสุกแล้วนะ พี่ก็บอก เห็นแล้วว่ามันสุกแล้ว คือคือใจที่เรามีความรู้สึกว่า ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรคือคือกำไรมันอยู่ตรงที่ว่า เราได้ทำแล้วทำเต็มที่แล้วแล้วแบบมีความสุขแล้วอะที่ได้ไถนาได้หว่านข้าวได้ ได้ดูต้นข้าวได้ได้อะไรเนี่ยคือเหมือนมีความรู้สึกว่า เราได้ทำนาแล้วอะสำเร็จแล้วอะข้าวจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรเนี่ยแต่กลายเป็นว่า เขาได้ดีขึ้นมา เพราะใจแท้ๆก็มีความรู้สึกว่าอืมตอนเนี้ยพอบอกน้องก็บอกว่า พี่ทำใจอย่างเดียวเลยไม่ทำอย่างอื่นเนี่ยน้องก็แบบมีความรู้สึกว่า พี่ทำใจยังไงก็บอกว่าก็ทำใจแบบนี้แหละได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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  ค่ะ
ค่ะ ก็
ค่ะสรุปทำนาทำใจไปด้วยนะคะพี่โสภา ทำสิ่งใดก็ทำใจไปด้วยนะคะแล้วผลที่เกิดขึ้นมันจะดีที่สุดเลยเท่าที่เป็นไปได้จริงเนี่ยพวกเราได้พิสูจน์แล้ว เป็นกรเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นกรณีศึกษาที่ดีเลยนะคะค่ะ แต่ต้องทำได้จริงๆด้วยใช่ไหมคะ ไม่ไม่ใช่ทำบอกว่าทำใจได้แบบหวังผลว่าถ้าทำใจได้แล้วมันจะได้ดีใช่ไหมอยากได้ดีก็เลย เลยอ่ะกดข่มทำใจถ้ากดข่มยังไงไม่มีคนอื่นรู้หรอกแต่เราจะรู้ แต่ถ้าเราทำได้จริงๆเนี่ยแหละเราก็จะรู้เหมือนกันเราจะรู้ว่ามันเบาสบายมาก แล้วมันจะเกิดสิ่งที่ค่ะ สิ่งมองไม่เห็นมาสร้างสิ่งที่มองเห็นให้เราได้ <laughs> ค่ะ
แล้วแล้ว
ตรงนี้เนี่ยเรากำหนดไม่ได้ค่ะ
แล้วแล้วสิ่งที่เขาพูดอ่ะถ้าโดยธรรมชาติจริงๆแหละมันมีมันมีมันมีอยู่แล้วเหมือนเหมือนเหมือนของคนอื่นๆที่มันไกลๆไปอะค่ะแบบหนู หนูจะเยอะเขาบอกหนูจะเยอะหนูมากินหัวปาล์มแล้วก็ เออจะมากินข้าว แล้วก็เออแมงแมงสิงแมงแมงสิงอะไรเนี่ยจะมาดูดข้าวของของที่อื่นๆที่เขาไกลๆไปอย่างเนี้ยพี่ก็ไปดูของพี่พี่บอกว่าที่มันไม่มีนะก็พยายามดูแล้วมันไม่มีนะ ก็มีความรู้สึกว่า คงไม่มีแหละ <laughs> ไม่มีก็คือไม่มีไม่มีก็ดีมีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเพราะว่าที่พัทลุงวันก่อนที่ที่พวกเราไปทำกันน่ะ โอ้โหแมงเนี่ยเหม็นไปทั้งพอเราลงไปในในกลางแปลงแปลงนาน่ะ ได้กลิ่นเหม็นเลยแล้วบินกันฟุ้งแล้วปรากฏว่ารวงข้าวเนี่ย ลีบหมดเลยตอนแรกพวกเราก็งงๆกันอยู่ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันมันมีแต่รวงแล้วมีแต่เม็ดลีบ ปรากฏว่าเป็นแมงพวกนี้แต่เห็นของพี่มันไม่มี <laughs> ไม่มี เพราะเราไม่กลัวมั้ง
ใช่
อืม <laughs> ค่ะ ค่ะอนุโมทนา รักค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนากับพี่โสภาด้วยค่ะ และมีประสบการณ์มาแบ่งปัน เราทำ